สวัสดีครับผมบังพรบังพรครับ นี่วันนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวครับนะเรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยคริสตัลกันนะครับผมเดี๋ยวตามไปได้เรา เก็บผลผลิตนะครับ ได้เวลาเก็บอย่างเป็นทางการนะครับผม ใครที่สนใจ ติดต่อมาได้นะครับ นี่อาจารย์คำนึงเอาจริงแล้วนะครับนะเอาจริงแล้ว จะได้หรือไม่ช่อนี้นะครับ
อยู่กับพี่มันมันลำบาก
อืมลงมาแล้ว ค้าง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  อืม ไม่ใจหายหายวันนี้ได้สักช่อคิดว่า อืม เรือลงมาแล้วถึง อืม อันนี้เกี่ยวลงมาแล้วนะครับเกี่ยวลงมาแล้ว ดูที่พี่โอเล่ถือก่อนครับผม
บักเอฟครับ
อืม ไข่อะไรครับนี่
ไข่ไม่รู้ครับแต่ไม่ใช่ไข่ผมน่าจะเป็นไข่จัมโบ้
อืมแม่ยาบะคุณ อัตโตย
ความสมบูรณ์ของพื้นที่
อืม
โอ้
โอ้โหนู่นบนต้นโอ้
โอ้นู่นนู่นนู่นดูผลงานอาจารย์คำนึงครับ
โอ้ยอ่ะ
โอ้โหฝีมือฝีมือ
โอ
เออ
ฝีมือ
้
เก๋าจริงๆ
เออ
มี
ยังเลยบนยอดบนยอดดู
เลยเลยปลายชุดเลยปลายชุดเลย
คุณเยอะ
นั่นแหละปลายชุดที่ตัวจับอยู่เล็กจริงที่ตัวจับเลยอยู่ปลายชุด
นั่นแหละนั่นแหละติด
อ่า
ผลงานกินกาดนะครับ อันละอันละ ฮึ
รอแล้ว
เอาลงเลยครับลูกพี่
ไม่ลงกับโยฮันแน่
กว่าจะได้กินมันไม่ใช่หาย อาจารย์รูดจนไขลายหมดแล้ว อาจารย์รูดจนไขลายหมดแล้วครับ ใหญ่กว่าเดิมแล้วควักควัก ควักแล้ว แผนกคัดผลนะครับแผนกคัดผล วันนี้เราเราส่งดังเอ่อไม่ส่งเป็นจอนะ เพราะลูกค้าขาดทุนใช่ไหม
ใช่
อ่าเราส่งแบบ อ่าเด็ดผลให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับของเครือข่ายนะครับ ที่สวนอาจารย์คำนึงนี่เปลืองไปแล้วนะครับ นี่ก็มาช่วยช่วยกันนะครับผม อืมหนวลอย่าบักคุณเอ้ย เออไม่ใช่หายหายนะว่างอีได้สักโลอย่าบักคุณเอ้ยหมดเปล่าๆ นี่เรามาคุยนะครับมาเอ่อคัดผลนะครับ เอ่อผลตาเตาไกลๆเว้ยมันก็มา เวลาเราเก็บเอ่อทรงเนี่ยเราจะเก็บลูกที่มีขั้วนะ แล้วก็ ลูกสด เก็บวันนี้ถ้าเย็นนี้ทันก็ส่งเย็นนี้นะแต่ถ้าไม่ทันก็ส่งพรุ่งนี้นะครับเพราะมันเป็นผลไม้ที่เปลือกแข็งสามารถขนส่งได้นะครับผม ลำไยคริสตัล อืม
ไม้ก็ปลูกเลี้ยงลูกไอ้ สัตว์ก็ขึ้นไม่ปักเทพทำผูกทำอะไร
อืม
อะไรมา
เออ
ไม่เอาเลย ไม่ต้องเพื่อกูกินเลย
อืม อืม เกลืออาจารย์เอ็มไหม
กิน
อาจารย์กินตั้งเอ้ยตั้งตอนแรกเลยนะ
กินทุกวัน
เอ้ยตั้งตอนแรกเลยนะพี่น้อง อืม หมูเรื่องจอยเลยนู่นนะ
ไหนไหนก็เงี้ยจัดไปได้เลย
แตกแตก
อืม
อืม
เป็นตรงนี้นะ
สวยมากครับ
กิน กินขาดจอนี่
กินขาครับสวยมากครับช่อดี
อืมอืม
ไม่ติดเนื้อนิดนึง แต่ว่ามันหวานไม่ลูกมันเดี๋ยวลูก นี่ยัง อันนี้
ผ่าน
ลูกจะติดเนี่ยผม ไปแบบนี้ดีเม็ดเล็ก
นะครับหลังจากที่วันนี้เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับลำไยคริสตัล อ่ากับฟังนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับลูกค้างแจ้งเตือน เวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับฝากเพจนะครับเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับผมกล่าวไปแล้วมีกลุ่มนะกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาวันนี้ไปก่อนวันนี้กับผม อืม